อันนี้เป็นเก้าอี้ที่สั่งมานะ กล่องใหญ่มาก เราจะลากขึ้นห้องได้ยังไงเนี่ย คือห้องก็ ไม่ใช่จะใหญ่มาก ห้องเล็กมาก คือมันหนักมากนะ ไออันเนี้ย เก้าอี้ เมื่อกี้ลองลากแล้วลากไม่ได้ ก็เลยต้องใช้รถคน เรารอลิฟต์ก่อน ประกอบเก้าอี้กันนะ เราซื้อมาจาก Amazon สั่งมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแหละ กล่องมันใหญ่มาก แล้วก็โคตรหนัก ประกอบยังไงได้วะเนี่ย ก็คือมาส่งให้ถึงที่พักเลย ไปเอาข้างล่าง เพราะว่า นี่ก็จะเป็นกล่องใหญ่มาก ทำไมเราถึงซื้อเก้าอี้ตัวนี้ใช่ไหม เพราะว่า ปัจจุบันน่ะนั่งเก้าอี้ที่ได้มาจาก ที่เขาให้ในห้องอ่ะ คือเป็นเก้าอี้แบบธรรมดาอะไรเงี้ย เราพอนั่งไปเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาคือแบบ ปวดหลัง แล้วแบบ เหมือนเวลายืนขึ้นอะไรเงี้ย คือแบบต้องเกาะทุกอย่างเพื่อที่จะยืน คือมันปวดมาก เราก็เลยไปหาหมอมา ไปหาหมอมาก็เสียตั้ง ค่าเข้าพบแพทย์110เหรียญ อันนี้คือยังไม่รวมเลยนะ แค่ค่าเข้าพบแพทย์ แล้วก็เขาก็ให้ยามา เราก็ไปซื้อยาอีก เสียค่ายาอีก เสร็จแล้วมันไม่หาย หมอก็เลยบอกว่าให้ไปกายภาพบำบัด กายภาพบำบัดก็เสียอีก120เหรียญ นี่กายภาพบำบัดก็เลยบอกว่า เดี๋ยวนัด มาดูอาการอีกรอบนะ อีกอาทิตย์หนึ่ง สรุป ถ้าเกิดไปดูอาการอีกรอบหนึ่งก็จะเสียอีก110เหรียญ ก็เลยตัดสินใจซื้อเก้าอี้ตัวนี้ เพราะเก้าอี้ตัวเนี้ย 92 เหรียญ ก็เลยคิดว่าเป็นเพราะว่าเก้าอี้ เพราะว่าในหนึ่งวันอะ เรานั่งทำงานตั้งแต่ ตื่นนอน ตื่นจาก ตื่นแต่เช้าเสร็จแล้วก็ ทำงานถึง 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วแต่ ถ้าเกิดทำงานจริงๆของที่บริษัทอะก็จะถึงประมาณ 3 ทุ่มของเวลาที่นี่ ถ้าเกิดเวลาไทยก็6 โมง 6 โมงเย็น นั่นแหละ มันคือนั่งตั้งแต่เช้าอ่ะ แล้วก็ยันถึงประมาณ3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มแล้วแต่ถ้าเกิดมีทำนู่นทำนี่ ก็เที่ยงคืนมันดึก เรานั่งทั้งวัน มันก็เลยแบบเหมือนเป็นออฟฟิศซินโดรมมั้ง ก็เลยตัดสินใจซื้อเก้าอี้ซะ ตอนแรกไม่อยากซื้อเพราะว่ามันเกี่ยวกับเวลาย้ายของ ย้ายแบบเพราะว่าสัญญาที่เนี่ยจะหมด ปีหน้าประมาณเดือน ไหนนะ เดือนมกรากุมภาประมาณเนี้ยแล้วก็ต้องย้ายออกหรือว่าแล้วแต่ อาจจะอยู่ต่อหรือว่าย้ายออกเราดูเรื่องราคาห้องก่อนถ้าเกิดราคาขึ้นก็คงต้องย้ายออก เพราะว่ามันแพงไม่มีเงินจ่าย นั่นแหละมันก็เลยเหตุผลที่แบบ ไม่อยากซื้อของเยอะ ปัจจุบันก็คือของก็เยอะอยู่นะ ก็จะมี จอคอมก็ ตัดสินใจซื้อไป จอคอมก็ตัดสินใจซื้อไปละ ก็เลยมานี่แหละเก้าอี้นี่แหละเก้าอี้ก็เป็นปัญหา ที่ เอ๊ะ ต้องดูประกอบก่อน ประกอบยังไงนะ เอาจริงๆทำเป็นปะเนี่ย แต่ต้องทำเป็นเพราะว่าไม่มีใครช่วย ไม่มีใครช่วย เอา อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ความน่าจะเป็นของ และแล้วเราก็ ประกอบเก้าอี้เสร็จแล้วนะคะ เก้าอี้ตัวนี้ที่ประกอบไป คือจริงๆแล้ว เราประกอบไม่เสร็จนะ เพราะว่ามันประกอบยาก ไขน็อตตรงเนี้ยไม่ได้ เหมือนแบบใส่น็อตผิดที่อ่ะ มันก็เลยเอาออกไม่ได้ ก็เลยต้องเรียกคนอื่นมาช่วยประกอบ จนประกอบเสร็จ แล้วก็ เอาเข้ามาในห้องค่ะ เก้าอี้ตัวเนี้ยคือมันสามารถปรับเอนข้างหลังเนี้ยได้ 150 องศา แล้วก็เห็นปะข้างหลังเนี่ย มันก็จะมีที่ไว้ไอตัวแบบพวกหนังสือ เอกสารนู่นนี่นั่นด้วย มันมีที่ไว้ของด้วยข้างหลัง แล้วก็ ตรงนี้ มันก็จะมีที่วางขาด้วย นี่ เราสามารถวางเอา แบบ เอนวางขา ปรับก่อนนะ นี่วางขาได้ วางขาได้ แต่ว่าห้องเราเป็นห้องเล็กมาก มันก็เลยแบบใช้ฟีเจอร์พวกนี้ไม่ได้ มาก แล้วก็ปรับ อยากเอามัน กลับเข้ามาเหมือนเดิมก็ทำแบบนี้ เสร็จแล้ว ก็สามารถปรับขึ้นลงได้ แล้วก็เอนหลังได้ 150 องศา ซื้อมาในราคา 92 เหรียญ ก่อนหน้านี้เราใช้ไอ้เขียวเนี่ย เห็นว่าไอ้เขียวตัวเนี้ย ใช้มาประมาณปีกว่าๆแล้ว แล้วก็ใช้ไปใช้มาจนมาถึงที่เล่าให้ฟังว่า เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาคือปวดหลังแบบลุก เวลานั่งนานๆ แล้วเวลาลุกอ่ะ มัน ลุกแทบไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจซื้อเก้าอี้ตัวเนี้ย แล้วก็ เราก็จบรีวิวเท่านี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย